สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณน้ำตาลเป็นครั้งสุดท้ายนะคะของเทอมนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนกันก่อนที่เราจะสอบปลายภาคนะคะสำหรับสอบปลายภาคในเทอมนี้คุณน้ำตาลจะมีงานให้เด็กๆทำเป็นงาน เหมือนทบทวนบทเรียนทั้งหมดที่ผ่านมานะคะให้เด็กๆทำเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะทำกันนะคะแล้วก็มีแบบทดสอบหลังเรียนนะคะหลังจากเราทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปตั้งแต่ต้นเทอมเราจะมาดูกันว่าหลังเรียนเรามีพัฒนาการมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่สำหรับวันนี้เราจะทบทวนบทเรียนแล้วก็มีเกมให้เล่นเหมือนเดิมค่ะมี2เกมเลยนะคะวันนี้อาจจะหนักหน่วงนิดนึงสำหรับเด็กๆหลายๆคนที่ตามงานอยู่นะคะแต่ว่า รับรองเลยว่าสนุกนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะเด็กๆจะได้ มีความรู้ก่อนสอบแล้วก็ทำคะแนนสอบได้อย่างดีนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะแล้วก็เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ไปกันเลยค่ะ นะคะการทบทวนบทเรียนในวันนี้นะคะด้วยความที่เราเรียนมาทั้งเทอมแล้วครูน้ำตาลก็จะ ทบทวนทั้งหมดเลยอาจจะมีหลายเรื่องที่แบบเด็กๆอาจจะลืมไปแล้วนะคะหรืออาจจะ ไม่เข้าใจละเอียดชัดเจนมากพอ เพื่อที่จะสอบปลายภาคได้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมา ลงรายละเอียดกันพอสมควรแต่ไม่มากจนเกินไปนะคะจะได้ไม่ยาวจนเกินไปสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับ บทเรียนแรกที่เราเรียนไปก็คือการเจริญเติบโตและพัฒนาการด้านร่างกายนั่นเองนะคะมีด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญาใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะเนื่องจากเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะคะเราเติบโตมากยิ่งขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายใช่ไหมจิตใจอารมณ์นะคะสติปัญญาและเราก็มีการปรับตัวเข้าสู่สังคมนะคะทำให้เรามีพัฒนาการด้านสังคมด้วยนั่นเอง สำหรับพัฒนาการด้านร่างกายนะคะด้านแรกเลยนะคะในวัยของนักเรียน 9-12 ปีนะคะเพศหญิงส่วนมากจะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าเพศชายค่ะทั้งน้ำส่วนสูงและก็น้ำหนักนะคะเพราะผู้หญิงกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นค่ะหรือเติบโตอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็ฟันแท้เริ่มขึ้นแทนที่ฟันน้ำนมแล้วนะคะเด็กๆต้องดูแลสุขภาพภายในช่องปากของตนเองอย่างแบบละเอียดละออนิดนึงนะคะใกล้ชิดเนาะเพราะบางคนอาจจะสูญเสียฟันแท้ไปทั้งๆที่มันเพิ่งเริ่มขึ้นมาถ้าเราแปรงฟันไม่สะอาดดูแลรักษาได้ไม่ดีพอนะคะ ต่อไปนะคะ อัดคลิปสอนนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนก็จะเริ่มมีปรากฏลักษณะทางเพศอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ สำหรับลักษณะทางเพศที่เห็นชัดเจนนะคะสำหรับเพศหญิงก็จะเริ่มมีสะโพกที่ผายออกใช่ไหมคะหน้าอกใหญ่ขึ้นเอวเล็กลงมีขนขึ้นที่รักแร้แล้วก็อวัยวะเพศนะคะสวัสดีค่ะ เพศหญิงก็จะมีเอวที่เล็กลงนะคะ แล้วก็มีขนขึ้นที่รักแร้แล้วก็อวัยวะเพศด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับเพศชายนะคะ ก็จะเริ่มมีเสียงที่เปลี่ยนไป ผู้ชายจะมีเสียงที่เขาเรียกว่าเสียงแตกนะคะ ทุ้มห้าวมากยิ่งขึ้น ไหล่กว้างนะคะ เพราะผู้ชายก็จะแบบอกผายไหล่ผึ่งเนาะ มือและเท้าก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ มีกล้ามเนื้อชัดเจนเป็นมัดๆนะคะ ในวัยนี้ เดี๋ยวพอผู้ชายเข้าสู่วัยรุ่นสักช่วงประมาณ 12 ปี ก็จะเริ่มมีความแตกต่าง แต่เดี๋ยวเราค่อยเรียนกัน ในรายละเอียดในเทอมถัดๆไปหรือปีถัดไปนะคะ แล้วก็สำหรับพัฒนาการด้านร่างกายจบไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจนะคะ ในวัยนี้เด็กๆจะต้องปรับตัวหลายๆอย่างเลยเนาะ ต้องเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ใช่ไหมคะ ทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ อารมณ์ในวัยนี้จะไม่ค่อยมั่นคง เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ เด็กๆมักจะแสดงความรู้สึกจริงตามที่ตนเองรู้สึกไม่ค่อยปิดบังนะคะ แต่ก็สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะเราโตมากขึ้นนะคะ มีเหตุผลและเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำหรับพัฒนาการด้านสังคมนะคะ เด็กในวัยนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็จะต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนนะคะ เราก็จะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับ พยายามแบบสร้างพฤติกรรมที่ดีของตัวเองนะคะ ชอบเล่นกับเพื่อนเพศเดียวกันนะคะ ทำกิจกรรมเหมือนกัน รู้จักปรับตัวเข้ากับผู้อื่น แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเราโตมากขึ้นเนาะ แล้วก็พัฒนาการด้านสติปัญญานะคะ ช่วงอายุ 9-12 ปี จะมีความสามารถในการคิดแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้น เริ่มใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ อ่านและเขียนหนังสือได้คล่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้จักรับผิดชอบตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ คือเรื่องกระดูกและข้อต่อ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลงรายละเอียดพอสมควรสำหรับเรื่องนี้นะ เราจำได้ไหมคะว่าเราเรียนกันไปว่ากระดูกของมนุษย์เนี่ยเมื่อเราโตเต็มที่จะมีทั้งหมด 206 ชิ้นนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือกระดูกแกนและกระดูกระยางนะคะ สำหรับกระดูกแกนนะคะ ก็คืออยู่บริเวณช่วงกลางลำตัวและส่วนลำตัวทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งหมด 80 ชิ้น ได้แก่กระดูกอก กระดูกซี่โครง กระดูกกะโหลก แล้วก็กระดูกสันหลังนะคะ สำหรับกระดูกระยางนะคะ ก็คือส่วนที่ยื่นออกจากลำตัว ยื่นออกจากกระดูกแกนทั้งหมดเลย มีทั้งหมด 126 ชิ้น ประกอบไปด้วยกระดูกแขน กระดูกขา กระดูกเชิงกราน กระดูกมือ และกระดูกเท้านะคะ หน้าที่ของกระดูกก็เด็กๆหลายคนแบบเขียนมาได้ชัดเจนมากในใบงานนะคะ สามารถช่วยในการที่จะทำให้เด็กๆสามารถกลับไปทบทวนในใบงานนั้นได้ด้วยนะคะ พยุงโครงสร้างร่างกายใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยหน้าที่สำคัญของกระดูกนะคะ ป้องกันอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะอวัยวะภายใน แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดด้วยค่ะ สำหรับอีกเรื่องนึงที่เราเรียนไปก็คือข้อต่อนะคะ อันนี้เด็กๆหลายคนสับสนหาข้อมูลจากในเน็ตนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับที่ครูน้ำตาลสอน อยากให้เด็กๆทบทวนแล้วก็จำใหม่ด้วยนะคะ จะได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้น จำสั้นๆง่ายๆเลยว่าจะมี3ประเภทนะคะ รูปแบบของข้อต่อ เคลื่อนไหวไม่ได้ เคลื่อนไหวได้บ้างเล็กน้อย และเคลื่อนไหว ได้มากนะคะ สำหรับข้อต่อที่เคลื่อนไหวไม่ได้นะคะเขามีอีกชื่อหนึ่งว่าข้อต่อเส้นใย ประเภทนี้นะคะ จะเคลื่อนไหวไม่ก็ได้เลย เด็กๆต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ก็จะมีข้อต่อส่วนกะโหลก ข้อต่อเบ้า แล้วก็ข้อต่อส่วนฟันค่ะ ถ้ามีการเคลื่อนไหวแล้ว ส่วนใหญ่ก็อาจจะหักนะคะ ส่วนข้อต่ออีกประเภทหนึ่งก็คือข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้บ้างเล็กน้อย หรือข้อต่อกระดูกอ่อนนะคะ ได้แก่กระดูกสันหลังมีอันเดียวเลยค่ะ ท้ายนะคะก็คือข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้มาก ก็จะได้แก่ข้อต่อไหล่มือ เท้า ขานะคะ อันนี้เราจะเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่เลย กล้ามเนื้อนะคะ เรื่องต่อไปอันนี้ไม่ยากมาก เด็กๆน่าจะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ กล้ามเนื้อมี3ประเภทนะคะ มีกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลาย และก็กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า3ชนิดนี้มีอยู่ในอวัยวะไหนบ้างนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจอันแรกเลยง่ายมากๆ อยู่เฉพาะในหัวใจเท่านั้นนะคะ อยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ เราไม่สามารถควบคุมเขาได้ แต่ว่าเขาระบบประสาทอัตโนมัติเป็นคนสั่งการให้เขาเต้นจนกว่าเราจะเสียชีวิตใช่ไหม อีกอันนึงนะคะก็คือกล้ามเนื้อลาย อันนี้เด็กๆจำไว้เลยว่าอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจของเรานะคะ เราสั่งการเขาได้ พบได้บริเวณแขนขาหัวไหล่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราเคลื่อนไหวได้เต็มที่ใช่ไหม และสุดท้ายคือกล้ามเนื้อเรียบ อันนี้จะอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ก็คือเราไม่สามารถสั่งการเขาได้ ก็จะอยู่ในระบบทางเดินอาหารค่ะ พวกกระเพาะอาหารหรือว่าในระบบทั้งหมดเนาะ ตับไตอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นพวกอวัยวะเหล่านี้นะคะ การดูแลรักษากระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้ออันนี้ครูสรุปมาให้เลยมี5ข้อนะคะ เด็กๆต้องดื่มนมนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมในปริมาณที่เพียงพอ ไม่มากไปไม่น้อยเกินไปนะคะ รับ วิตามินดีบ้างจากแสงแดด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่เล่นผาดโผน รุนแรง ไม่ยกของหนักหรือยกของผิดท่านะคะ แล้วก็งดเครื่องดื่ม พวกแบบ เป๊ปซี่ น้ำอัดลมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็งดสูบบุหรี่ แล้วก็สุรา อันนี้ครูไม่ค่อยห่วงพวกเรานะคะ เพราะว่าเป็นวัยที่ไม่ได้ทานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ต่อไปนะคะ ใกล้จบแล้ว อีก 2-3 เรื่องนะคะ ความหมายของครอบครัว ขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะคะ ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปอยู่ด้วยกันมีความสัมพันธ์กันทางใดทางหนึ่ง อาจจะเป็นการแต่งงานทางสายเลือด การรับเป็นบุตรบุญธรรม หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตที่เป็นเพศ ทางเลือกนะคะ เพศหลากหลายความผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะของครอบครัวมีตั้งแต่ครอบครัวเดี่ยวก็คือจะมีพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ แล้วก็ครอบครัวขยายก็คือจะมีปู่ย่าตายายอยู่ในครอบครัวด้วย ส่วนครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวก็คือคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงนักเรียนอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ครอบครัวข้ามรุ่นก็คือมีคุณตาคุณยายนะคะ คุณปู่คุณย่าที่อายุมากกว่าเรานะคะ ท่านอาจจะคอยดูแลเราแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อาจจะแบบต้องไปทำงานต่างจังหวัด หรืออาจจะเสียชีวิต หรือมีความจำเป็นบางอย่างที่จะต้องทิ้งเด็กๆไว้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ อายุค่อนข้างห่างกันมากๆ ก็เลยทำให้เป็นครอบครัวข้ามรุ่นค่ะ ลักษณะของครอบครัวที่ดีก็คือทุกคนต้องมีความรักห่วงใยซึ่งกันและกันเข้าใจกัน เห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวมากกว่าประโยชน์ของตัวเอง ซื่อสัตย์และไว้ใจกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันเสมอค่ะ สำหรับเพื่อนที่ดีนะคะ อันนี้ไปไวมากเลยนะ ใกล้จบแล้วนะคะ เพื่อนที่ดี เพื่อนเรารู้อยู่แล้วมีความหมายนะคะ ก็คือคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกับเรานะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงวัยเดียวกัน หรืออาจจะต่างช่วงวัยกันก็ได้นะคะ เพื่อนมีความสำคัญกับชีวิตของเราทุกๆคน ดังนั้นเราควรจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับคนอื่นนะคะ เมื่อเราคาดหวังให้คนอื่นเป็นเพื่อนที่ดีกับเราเนาะอย่างแรกเลยนะคะ เพื่อนที่ดีควรจะรักและหวังดีต่อกัน จริงใจกับเพื่อน ไม่ชักชวนกันไปในทางที่ไม่ดี หรือทำผิด ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจนะคะ ช่วยเหลือกัน พูดจาสุภาพอ่อนโยน ไม่รังแกเพื่อน ไม่ล้อเลียน ไม่กลั่นแกล้งเพื่อนนะคะ สุดท้ายนะคะ เรื่องที่เราเรียนกันไปก็คือเรื่องของการประพฤติที่เหมาะสมใช่ไหมคะ ความเหมาะสมในเรื่องของการปฏิบัติตัวในเรื่องเพศนะคะ ครูก็ขอเน้นย้ำว่าไม่ว่าเพศไหนนะคะ เด็กๆเรียนไปแล้วมีหลายเพศมากๆเลย ก็เท่าเทียมกันนะคะ ทุกคนไม่มีใครเหมือนกัน และเราก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันด้วยค่ะ ความแตกต่างความหลากหลายคือความสวยงามของโลกใบนี้ครูขอเน้นย้ำอีกรอบ แล้วก็ทุกคนต้องปฏิบัติกันต่อกันด้วยความเคารพและก็เข้าใจนะคะ ให้เกียรติผู้อื่นด้วยเนาะ แล้วก็เราควรจะภูมิใจในตัวเองไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนมีลักษณะเฉพาะตัว ทุกคนมีจุดเด่น จุดด้อยเหมือนกัน ทุกคนก็แบบภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทย ขอเน้นย้ำว่าผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิงเนาะ ไม่ฉวยโอกาสนะคะ ไม่ล่วงเกินเพศหญิง ไม่พูดจาว่าร้าย นินทา ลวนลาม พูดทะลึ่งก็ไม่ได้นะคะ ปฏิบัติตัวให้เป็นสุภาพบุรุษนะคะ ปกป้องมีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือเพศหญิงเมื่อเรามีโอกาส แล้วก็วางตัวให้เหมาะสม สุภาพอ่อนโยนกับผู้อื่นด้วยนะคะ สำหรับเพศหญิงนะคะ ควรจะปฏิบัติตัวให้เกียรติผู้ชายเช่นเดียวกัน วางตัวให้เหมาะสมเป็นกุลสตรีไทยที่น่ารักสำรวมสงวนท่าทีนะคะ มารยาทเรียบร้อย รักนวลสงวนตัวนะคะ ไม่ยอมให้ใครเขามาสัมผัสตัวเราง่ายๆนะคะ ไม่ไปไหนมาไหนกับคนผู้ชายตามลำพังนะคะ เพราะยังไม่ถึงช่วงวัยที่เหมาะสมนะคะ เด็กๆต้องดูแลตัวเอง แล้วก็มีความสุภาพอ่อนหวานเรียบร้อย แล้วก็แต่งกายสุภาพนะคะ ไม่โป๊เนาะ มิดชิดตามสมควรนะคะ อย่างที่เราได้เรียนกันไปนะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ยสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันส่งผลบางทีมันจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการที่จะถูกทำร้าย ถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราควรจะปฏิบัติตัวให้เหมาะสมเพื่อที่จะได้ป้องกันอันตรายเหล่านั้น เด็กๆควรจะปฏิเสธให้เป็น เรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างที่เราไม่ควรทำเพื่อที่จะไม่ให้เราตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงนะคะ ก็อย่างแรกเลยเด็กๆอย่าลืมว่าเราไม่ควรอยู่ตามลำพังกับคนแปลกหน้านะคะ อย่ารับของจากคนแปลกหน้า อย่าเที่ยวเล่นในที่เปลี่ยวนะคะกลับบ้านมืดค่ำอะไรเงี้ยไม่ควรทำนะคะถ้าเหตุจำเป็นจริงๆก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่มารับใช่ไหมหรือหาทางกลับที่ปลอดภัยเนาะถ้ามีเหตุการณ์ผิดปกตินะคะ มีเหตุอันตรายเราต้องรีบบอกผู้ปกครองบอกผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ เราต้องมีสติด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เปิดประตูรับคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน อย่าหลงเชื่อคำชักชวนของคนแปลกหน้านะคะ แล้วก็แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับวัยของตัวเองเพื่อความปลอดภัยน่ารักนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ครูพูดยาวมากๆนะคะ เกมนี้เด็กๆเคยเล่นไปแล้วนะคะ เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันไปปั่นจักรยานจำได้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่มเหมือนเดิม เด็กๆเข้าไปเล่นนะคะ แล้วเราก็มาลองเปรียบเทียบดูนะเด็กๆลองเปิดดูในอัลบั้มนะคะแบบทดสอบก่อนเรียนว่าเด็กๆเนี่ยคะแนนดีขึ้นหรือเปล่านะคะ มีพัฒนาการดีขึ้นไหมนะคะ ลองดูนะ แล้วก็ งานเมื่อกี้ก็ส่งเหมือนกันนะคะ ส่งในอัลบั้มเดียวกันของวันนี้เลย ภารกิจที่2วันนี้นะคะ เป็นเกมเช่นเดียวกันเลย ครูจะให้เด็กๆมาทบทวนบทเรียนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเกมนี้นะเล่นง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูตอนหลังครูพูดจบทั้งหมดนะคะ ก็เกมนี้นะคะ เป็นเกมหาคู่นะคะ เขาก็จะมีคำถามมาให้แล้วให้เด็กๆเนี่ยเลือกคู่ข้างล่างนะคะ ให้ตรงกับเรื่องกับ ข้างบนนะคะ เนื้อหาที่เขาให้มานะคะ เป็นข้อข้อไปนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอส่งครูในไลน์กลุ่ม ขอเน้นย้ำให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ในรูปด้วยนะคะ เพราะบางทีเด็กๆใช้รูปใช้ชื่อไม่ตรงกับตัวของนักเรียนทำให้ครูเนี่ยเช็คงานไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะตกหล่นได้นะคะ อยากให้เด็กๆแบบช่วยครูนิดนึงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มให้ส่งงานนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตเล่นให้ดูสักนิดนึงสำหรับเกมหาคู่ ส่วนเกมปั่นจักรยานนะคะ ถ้าใครลืมวิธีเล่นไปแล้ว ครูใส่ไว้ใส่วิธีการเล่นไว้ในโน้ตกลุ่มนะคะ แต่ถ้านักเรียนบางคนแบบหาไม่เจอหรืออะไรอย่างนี้บอกได้นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งให้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับเกมหาคู่นะคะ วิธีการเล่นง่ายมากค่ะเด็กๆ ตัวหนังสือค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ครูพยายามแล้วที่จะทำให้มันใหญ่ที่สุดนะคะ วิธีการเล่นนะคะเรามีเด็กๆจะเห็นมันจะมีเวลาอยู่ซ้ายมือขวามือหัวใจนะคะเรามี5หัวใจดังนั้นคือเราห้ามตอบผิดเกิน5ข้อนะคะแล้วก็มันจะมีจำนวนข้อที่บอกสำหรับป.4 ครูทำไว้ให้ก็คือ มันจะไม่ได้รอคำตอบนะคะเด็กๆต้องพยายามตอบให้ไวที่สุดเพราะไม่งั้นมันจะเลื่อนไปแต่ว่าการเล่นเกมนี้นะคะเขาจะให้เราเล่นจนจบเกม นะคะแม้ว่าเราจะผ่านไปแล้วข้อนี้แล้วตอบไม่ได้เดี๋ยวมันจะวนกลับมาอีกรอบนึงนะคะ มาดูข้อนี้กันข้อต่อส่วนกะโหลกข้อต่อเบ้าข้อต่อส่วนฟันคือข้อต่อที่ เคลื่อนไหวไม่ได้นะคะดังนั้นเด็กๆก็ตามนี้เลยค่ะกดไปแล้วเขาก็จะจับคู่กันแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าถูกต้องก็จะได้1คะแนนเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วผู้หญิงโตเร็วกว่าเดี๋ยวครูจะลองตอบผิดให้ดูสมมติครูตอบกระดูกมนุษย์ข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมผิดนะคะพอผิดเขาก็จะหัวใจลดลงนะเด็กๆเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีประมาณ15ข้อนะคะครูเอาเรื่องของครอบครัวเพื่อนแล้วก็พฤติกรรมทางเพศเนี่ยไม่ได้ใส่ลงไปด้วยเพราะว่าเด็กๆทำในแบบทดสอบหลังเรียนแล้วนะคะก็ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแล้วก็ขอให้สนุกกับเกมแล้วก็อย่าลืมส่งงานนะคะแล้วก็เรียนรู้นะคะเพื่อที่เราจะได้สอบปลายภาคได้อย่าง เต็มที่แล้วก็ทำคะแนนได้ดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีในวิชาของครูแล้วก็ทุกๆวิชาเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ